ใครที่กำลังมองหาวิธีการที่จะทำให้ ผู้ติดตามในช่องของ TikTok ของเรานะครับ ในบัญชี TikTok ของเรานั้น สามารถที่ถึง 1,000 ผู้ติดตามได้ไวๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปิดการทำในหน้า TikTok นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมมีวิธีหนึ่งนะ ก็เพื่อนๆนะสามารถที่จะลองนำวิธีนี้นะครับไปใช้ได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ขาวบริสุทธิ์เลยนะครับ ที่ถูกต้องไม่ผิดกฎนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ก็นะครับอยู่ในส่วนของคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการ สร้างรายได้นะครับ ผ่านในส่วนของ TikTok นะครับ การเป็นนายหน้าหรือ Affiliate นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้ มีเพื่อนๆของเรานะครับ มาสอบถามเกี่ยวกับ จะทำยังไงให้มีผู้ติดตามถึง 1,000 ผู้ติดตามใน TikTok นะครับ โดยที่ว่าทำแบบถูกกฎนะครับ ไม่ผิดกฎนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็นะครับบัญชี TikTok ของเรานะ ให้เรากดเข้าไปในบัญชีของ TikTok นะครับ แล้วก็ให้เรานะไปที่แว่นขยายตรงนี้ทุกคนนะ ไปที่การค้นหานะครับ แล้วก็ให้เราค้นหา คำว่า Creator Search Insight นะครับ Creator Search Insight นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยเนาะ จะมีในส่วนของโลโก้ประมาณนี้ให้เรากดเข้าไปดูนะ กดเข้าไปดูปั๊บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้ทราบในส่วนของ คำค้นหานะครับหรือหัวข้อนะครับคำค้นหาหรือ keyword นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะ keyword รีวิวสินค้าของใช้ในบ้าน ตอนนี้นะครับกำลังเป็นเทรนอยู่นะ คุณจะเห็นว่าตรงนี้นะครับกราฟกำลังพุ่งขึ้นนะครับ นี่คือ 100% เนาะแสดงว่า ในส่วนของ keyword นี้นะครับ คุณสามารถที่จะนำหัวข้อนี้ไปทำคอนเทนต์ในส่วนของช่องของคุณได้นะครับ สมมตินะครับผมนะเรามีสินค้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่อยากที่ว่าต้องซื้อใหม่เนาะสมมติว่าเราอยู่ในบ้านของเราแน่นอนคือต้องมีสินค้าที่เป็นของใช้ในบ้านอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ทำการรีวิว ซึ่งมันจะยังไม่สามารถที่จะ ปัดตะกร้าไม่ใช่ปักดีคือ แปะตะกร้านั่นคือใส่ตะกร้าได้อีกทุกคนนะแต่ว่าเราก็ทำคอนเทนต์ไปก่อนเนาะซึ่งเราก็รีวิวตามปกติเลยเปรียบเสมือนว่าให้เราคิดว่าเราฝึกอยู่ เราฝึกการรีวิวสินค้าอยู่ภายในตัวนะครับแล้วก็ใช้หัวข้อนะครับในส่วนของชื่อคลิปก็คือรีวิวสินค้าของใช้ในบ้าน แล้วก็ตามด้วย keyword ก็คือสินค้าอะไรอย่างเช่นสบู่แล้วไม่ก็ ที่ถูพื้นพวกนี้นะรีวิวสินค้าของใช้ในบ้านที่ถูพื้นประมาณนี้เนาะแล้วก็คำว่ารีวิวสินค้าของใช้ในบ้านนี้ให้เราใส่ในส่วนของในคลิปด้วยนะครับในคลิปของเราให้เราใส่ด้วยเนาะ คำว่ารีวิวสินค้าของใช้ในบ้านพวกนี้แล้วก็ถ้าเราจะพูดนะถ้าเราจะพูดเป็นสคริปต์ให้เราพูดด้วยนะครับคำว่ารีวิวสินค้าของใช้ในบ้านเนาะอันนี้คือเป็นในส่วนของตัวอย่างเนาะก็เราสามารถที่จะเลือกหัวข้อที่เราสนใจได้นะครับผมนะก็จะมีวิธีเก็บเงินเราก็ทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีเก็บเงินได้นะครับผมลงไปในส่วนของช่องของเราได้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าเราจะรีวิวของอร่อยอร่อยเนาะก็ของอร่อยบอกต่อนะครับเราก็สามารถรีวิวได้ตรงนี้เนาะแนะนำให้เราดูที่คำว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนาะแล้วก็ยอดขึ้นตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้คือมันกำลังดาวลงประมาณว่ากระแสคือกำลังลดลงนะครับไม่ค่อยมีคนที่จะ ค้นหาเท่าไหร่นี่ทุกคนนะแล้วก็แนะนำให้เรา ดูนะตรงนี้ ให้ดูที่เป็น 1,000K ขึ้นไป 1,000K หมายถึงว่า 1,000 คนค้นหาขึ้นไปเนาะถ้า 18K ดีเลยถ้า 100K ก็อยากจะยิ่งดีมากเลยถ้า 1M จะยิ่งดีมากๆเลยนี่ทุกคนนะเหมือนคำว่า 79M หรือ 79 ล้านคนค้นหานี่ทุกคนนะก็ถ้าหากว่าเราเอาหัวข้อพวกนี้นะครับผมนะก็จะมีโอกาสมากยิ่งขึ้นที่จะมีคนที่ ติดตามเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าเขามาดูแล้วก็กดติดตามเลยนะบางทีเขาดูวิดีโอของเราถ้าเขาชอบก็คือเขาก็จะติดตามอีกทีหนึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของวิธีนะครับผมนะอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น เพิ่มผู้ติดตามนะครับในช่องของเราได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็นะครับถามว่าใครชอบวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ตามฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ